สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับ
สนใจรถไถไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้าอีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่รถเช่นเดิมครับก็แสดงว่าเราอยู่กันในช่วงเซลปอนออกเทิร์นนะซึ่งช่วงนี้ครับก็จะเป็นการนำพาคุณผู้ชมครับตามล่าหารถมือสองที่ลูกค้าสนใจอยากจะนำมาเทิร์นเป็นรถคันใหม่ครับโดยเป้าหมายของเราในวันนี้ครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเลยครับอำเภอวังสะพุงลูกค้ามีรถไถรุ่น แอล สี่สิบห้า ครับรุ่น สี่สิบห้า แรงครับสนใจอยากจะเทิร์นเป็นรุ่น ห้าสิบ แรงครับซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นคล้ายๆเกือบเกือบจะเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับแค่พัฒนาวิวัฒนาการขึ้นมานะครับจาก สี่สิบห้า เป็น สี่สิบเจ็ด เป็น ห้าสิบ แรงนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจจะมีซีรีส์นี้ออกมานะถ้าสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับอาจจะมีซีรีส์ว่าวิวัฒนาการของรถรุ่นนี้ในซีรีส์นี้นะครับผมก็นะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปดูรถกันว่า แอล สี่สิบห้า คันนี้รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงสภาพจะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้ปอนโดยการกดไลค์กด subscribe ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกทีที่บ้านลูกค้ากันเลยครับเดี๋ยวจะออกเดินทางออกจากร้านแล้วครับไปเลยเย้
ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางไปที่จังหวัดเลยนั่นเองครับซึ่งบรรยากาศสองข้างทางก็จะรายล้อมไปด้วยภูเขาก็ต้องผ่านจังหวัดหนองบัวลำพูไปก่อนครับแล้วก็ทะลุไปที่จังหวัดเลยครับผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ และเมื่อมาถึงบ้านลูกค้าครับก็นี่เลยนะเป็นรถคันนี้ครับสี่สิบห้าแรงตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกเริ่มเดินทีเลยครับผมตัวเริ่มต้นของสี่สิบห้าแรงน่าจะเป็นคันแรกๆของหมู่บ้านเลยทีเดียว <laughs> สำหรับคันนี้นะครับก็อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะเทิร์นมาด้วยก็จะประกอบไปด้วย ตัวรถบวกใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีพานอีกหนึ่งตัวครับแล้วก็จะมีตัวโรตารี่ที่ติดอยู่กับรถตัวนี้ด้วยเดี๋ยวขอตัวเข้าไปคุยรายละเอียดกับลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับหลังจากได้ราคาตีเทิร์นก็เป็นอันที่น่าพอใจครับลูกค้าก็ตัดสินใจเซ็นสัญญาเทิร์นรถเดี๋ยวเราก็ไปชมรถกันอีกทีหนึ่งชัดๆนะครับแล้วก็พร้อมกับลอกลายด้วย
แล้วก็เป็นรถคันนี้ครับคุณผู้ชมครับลูกค้าก็ตัดสินใจเทิร์นรถนะครับ สี่สิบห้าแรงคันนี้ครับเป็นห้าสิบแรงนี่เดี๋ยวจะทำการลอกลายรถ คันนี้นะครับผมในเครื่องจะอยู่ตรงนี้ครับเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับผมจะอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นหมายเลขคัสซีจะ แต่รุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับสี่สิบห้าแรงคันนี้จะอยู่ตรงบริเวณตรงใต้ใต้เบาะตรงนี้เลยมาไล่มาจากใต้เบาะจะเห็น แผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งครับตรงนี้เลยส่องเข้าไปก็จะเห็นตรงนี้นะครับ นี่นั่นเองเดี๋ยวก็ทำการลอกลายก่อนนะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับก็ทำการลอกลายเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอกันอีกทีในชมบรรยากาศในการส่งรถวันส่งรถอีกทีนะครับผมเป็นการขอบคุณลูกค้าจากทางเมืองเลยให้ความไว้วางใจแล้วก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยคุณผู้ชมครับนี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีบรรยากาศวันส่งรถนะครับผมตอนนี้ก็ขอเดินทางกลับไปที่ร้านก่อนละกันนะครับ
และแล้วก็มาถึงวันที่ส่งรถให้กับลูกค้าครับเป็นรถห้าสิบแรงคันนี้ครับบวกตัวใบมีดด้านหน้าและผานหลังกับโรตารี่ก็เอารถแลกรถกันเลยนะครับเมื่อไปถึงบ้านลูกค้านะครับก็ทำการออกจากร้านเราไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปเจอบรรยากาศที่บ้านลูกค้ากันอีกทีครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศการส่งมอบรถให้กับลูกค้าครับที่จังหวัดเลยอำเภอวังสะพุงนั่นเองครับผมนี่ครับลูกค้าก็ออกมาต้อนรับกับทีมงานขนส่งของเรากันเป็นอย่างดีเลยเช่นเดียวกันครับผม หลังจากคุยส่งมอบเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยถ่ายรูปแชร์กันสักหน่อยนึงครับแล้วก็เราก็ทำการนำรถสี่สิบห้าแรงคันนี้ครับมาที่ร้านเราครับนี่ครับเอาอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนครับแล้วตามด้วยรถนะครับผมนี่ ขึ้นมาเลยแล้วก็เดินทางกลับร้านกันครับ
แล้วก็มาถึงแล้วครับรถสี่สิบห้าแรง จากเมืองเลยวังสะพุงนะ ก็เข้ามาอยู่ที่ร้านเราเรียบร้อยคุณผู้ชม สำหรับคันนี้ก็มีตัวรถบวกใบด้านหน้าบวกผานแล้วก็โรตารี่ มาอีกหนึ่งตัวด้วยนะ ใครที่สนสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยหรือมีรถ อยากจะเทิร์นอย่างเช่นนี้นะครับก็ติดต่อผ่านเซลปอนเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเซลปอนจะไปให้บริการกันถึงที่ถ้าอยู่ไม่ไกลเกิน <laughs> โอเคครับถ้าชอบคลิปวิดีโอประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกับ Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่อัปเดตลงมานะครับผม แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางเซลปอนออนซอนคูโบต้าในทาง Facebook แฟนเพจด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันครับผมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าฝากไว้งามๆกับ รถสี่สิบห้าแรงคันนี้นะครับทิ้งท้ายไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยังอ่ากดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย